เขตปกครองตนเองกวางซีจ้วงทางตอนใต้ของจีนและสปปลาวจัดพิธีลงนามเพื่อร่วมจัดตั้งศูนย์ความร่วมมือด้านนวัตกรรมปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ จีนและลาวที่นครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือ เอ ไอ จีนลงนามกับประเทศเอเชียในตะวันออกเฉียงใต้เป็นครั้งแรกโดยมุ่งเพิ่มขีดความสามารถพื้นฐานของลาวในยุคดิจิทัล และเสริมสร้างการพัฒนาหลากหลายภาคส่วนในสปปลาว สำนักข่าวซินหัวรายงานจากนครหลวงเวียงจันทร์ครับว่าโครงการนี้ดำเนินการเสร็จสิ้นในระยะเวลาอันสั้นภายใต้ความพยายามร่วมกันของจีนกับสปปลาวตั้งแต่การเจรจาต่อรองจนถึงการลงนาม สะท้อนถึงฉันทามติที่มั่นคงและการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพของทั้งสองประเทศ ในการเสริมสร้างความร่วมมือด้าน เอ ไอ ขณะเดียวกันครับความร่วมมือดังกล่าวยังถือเป็นแบบอย่างของการทำงานที่สอดคล้องตามแถลงการร่วมระหว่างจีนและสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนว่าด้วยความส่งเสริมความร่วมมือเพื่อเสริมสร้างระบบนิเวศดิจิทัลที่ยั่งยืน ในอนาคตครับทางการกวางซีจ้วงจะใช้ศูนย์ความร่วมมือแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการร่วมจัดตั้งศูนย์ความร่วมมือปัญญาประดิษฐ์อาเซียนจีน ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างจีนและอาเซียนในด้านต่างๆเช่น เอ ไอ ข้อมูลด้านพรมแดนการฝึกอบรมผู้มีความสามารถและอีกมากมายครับแผนริเริ่มนี้มุ่งยกระดับการดำเนินงานและนวัตกรรมด้าน เอ ไอ เทคโนโลยีสนับสนุนการอนุรักษ์ภาษาและวัฒนธรรมอาเซียนทางดิจิทัลเสริมสร้างความเป็นอัจฉริยะและสวัสดิการสังคมตลอดจนเสริมสร้างการพัฒนา เอ ไอ เพื่อประโยชน์ต่อมนุษยชาติ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวซินหัวและ Daily News Online
อ่า ช่วยสนับสนุนรายการของเรานิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการเข้าไปกดลิงก์ตะกร้าสินค้านะครับ